และวันนี้นะผมเรามากับคอนเทนต์ที่มีชื่อว่าสายที่ดีที่สุดในโลก ใครตายไม่รู้แต่โคลอสต้องตายผมแล้วยิงจัดจัดโคลอสไปก่อนแล้วหน้าสั่นไปสองผมแล้วสั่นไปสามครับตอนนี้และแล้วครับเหลือสองตัวท้ายเอามึงว้ามาตรงนี้นะเพื่อนมึงไม่ใช่โอ้โห แรงชิบหายไววอดวัดชิบหายไวป่วงดูดูดูโอ้ ตอนนี้
เนี่ยไฟเนี่ย
เนี่ยไฟเนี้ย
ถ้าไฟนี้ไม่มาเนี่ย
แพ้ครับ
ใช่ถ้า Valkyrie อัปมาให้ Chronos ได้ก็เหนื่อยอยู่อีกอะ
ใช่
พับกบกบสตรีมสดโดยโอรสคาเฟ่จะมาชมหรือจะมาเล่นด้วยกันก็เจอกันที่เพจได้ทุกวันเลย อย่าลืมกดเห็นโพสต์ก่อนด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
เอาเลยครับผมกราบสวัสดีมิตรรักนักเล่นเกมทั้งหลายทั้งบ้านใกล้แดนกรุงบ้านทุ่งแดนไกลนะครับผมวันนี้อยู่กับผมอเล็กศักดิ์นะผมรับหน้าที่ใหญ่คุณต้นและ เราไม่ได้มาคนเดียวอีกเช่นเคยนะครับผมเพราะว่ากระแสตอบรับจากคลิปที่แล้ว คือคือมันดีมากครับผมคือหลายๆคนบอกว่าอยากให้เราเออนำพี่โจกลับมาเล่นอีกครั้งครับผมพี่โจจากเพจพ่อบ้านเกมมิ่งนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่แบบเออมันมันมาก มันเกินไปนะผมเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าความเข้าขาของเราทั้งสองคนนั้น เออเอาจริงแล้วมันก็ไม่ค่อยได้เข้าเท่าไหร่ละแต่ว่าคนดูชอบเพราะผมกับการที่แบบพี่โจเขาบวกตลอดเวลาและต้นก็สายบ้าพลังครับผม
ใช่
ทีนี้ต่างคนต่างพากันบวก
เลยค่ะสาย
ไม่มีใครกลับบ้าน และวันนี้นะผมเรามากับ คอนเทนต์ที่มีชื่อว่า สายที่ดีที่สุดในโลก
ต้องทำเสียงหล่อด้วยอะครับ
ยังไงวะต้น
<chuckles>
เสียงสายที่ดีที่สุดในโลกยังไงวะ
อา ก็ คือต้องบอกก่อนว่า artesia มันเป็นตัว sup ที่มันดีมาก คือสามารถ regen ได้ทั้งเลือด regen ได้ทั้ง mana ใช่ไหม ถ้ามีเสา ulti อีกอย่างหนึ่งคือ Berserker เนี่ยมันเป็นตัวที่ถึก Tank ได้ และแถมเป็นตัว damage แรงมาก
อ่าฮะ
มันเป็นตัวที่สามารถ fight ได้เรื่อย ๆ และ ไม่ต้องกลับบ้าน บวกได้ยาว ๆ แบบ อ<tsk> ารมณ์แบบคลิปที่แล้วอะ
non-stop non-stop
อืม ใช่ No stop มึง
แบบไม่หยุดยั้งนะ
heal จะตาย heal บวก จะตาย heal บวก
เอ
อย่างเงี้ย
อ มานาก็ไม่ต้องหานะครับผมเพราะเพื่อนก็ฮิวให้ได้นะครับ คือไม่ต้องทำอะไรเลยว่างั้นเถอะและอีกอย่างหนึ่งครับผมตัวเราเอง
เข้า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 กลาง
เป็นเขาเรียกว่าเป็น hard carry ครับผมไม่ไปเข้าเขาบอกต้น ไม่เอาแล้วนะผมนี่ครับตรงกลางโดนแล้วผมหวดล่วงครับผม
โอ้โห
เรียบร้อย double tap เออกลับกลับสู่เลนเราดีกว่านะ
Chronos ใส่ <unintelligible>
<laughs> โอ้กลางตายแล้ว
โอ้แล้วกลางเราโดน
มาเรามาได้ดูฮีโร่ดีกว่า ฮีโร่ทีมเรานะผมก็นำโดยเบอร์เซอร์เกอร์ครับผมมากับทางด้านของนี่แหละผม artesia นะฮะมีโปรเปตครับผมวิสเลเยอร์ครับผมแล้วก็เป็นอมรานะฮะนี่คือฮีโร่เอ่อ carry ที่ ตีใกล้ถ้าเป็นส่วนใหญ่ครับผมคือเอาง่ายๆคือตัวเราเองคือ hard carry ตีใกล้ครับผมอมราก็เป็น เหมือนจะเป็น carry นิดๆครับผม เออจะเรียกว่าเป็น carry ก็ไม่ได้นะจริงๆมันมัน มันถึกได้อย่างเดียวนะฮะ เรานี่แหละคือ damage หลักครับผมที่ต้องต่อกรกับโครนอส คือแวบไปดูโครนอสแวบไปดูฟินแวบไปดูวาคิลี่ครับผม แค่นี้ก็ท้อแล้วนะฮะ มึงซูมกูเลยเหรอฮะมึงซูมกูเลยนี่ครับผมมาแล้วผมแล้วก็ตุกหนวดเสือหน่อยแล้ว warp โอ้โหจะกลับก่อนฮะ เดี๋ยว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  ไอ้ต้นมึงตายนะไอ้ต้น
โอ้โห warp กันเติมไวจังวะ
เติมไวมากครับผม เติมไวไม่พอแล้วแบบ มาแบบโอ้โหน่ากลัวมากแบบจะเอาอย่างเดียวอย่างเดียวเลยอะ ใช่ อ่าต้นอธิบาย skill เจ้าตรงนี้หน่อยดีกว่า
อ่ะนั่นแหละก็ skill หนึ่งเป็น skill ขึงเนาะก็ทำให้ศัตรูเนี่ยมันติดสถานะ resistance ก็คือแบบ อ่าเวชแฮกเวชแฮกก็ blink ไม่ได้ใช่ไหมเบดเบน blink ไม่ได้เอลี่กระโดดไม่ได้อ่า
อ่า
โคนนอสกระโดดไม่ได้ก็แก้
โครนอสอ่า
skill สองก็เอ้ย skill หนึ่งที่กดอีกครั้งจะเป็นตึงขาเนาะส่วน skill สองก็เป็นเผาหัวทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะหันหน้าไปหาเขา skill สามก็เป็นดูด strength ulti ก็เป็น อ่ากดแล้วมันจะล้างพวก buff stun เราโดน stun มาก็กดแล้วล้างหายหมดเลยเนาะแล้วก็ทำให้เราเนี่ยตีแรงขึ้น เก้าเปอร์เซ็นต์ อัพเต็มนะเก้าเปอร์เซ็นต์ของเลือด
อ่าเอาจริงอ่ะเอาจริงอ่ะมันใช่
เลือดเยอะก็ยิ่งแรงประมาณนี้ นะ
ulti อ่ะมันอยู่ที่เลือดครับผมคนส่วนใหญ่เลยออกแบบพวกเออหน้ากากเออเพื่อเป็นพวก heart อะไรเงี้ยมันแม่งสำคัญมากเลยนะผมรวมถึง ulti มันตีป้อมแรงโคตร อันนี้หลายคนน่าจะเห็นกันจากคลิปอื่นๆเออโกงเกินอ่ะแบบเออแบบไม่ต้องแรงขนาดนี้ก็ได้นะผมตรงกลางเขาใส่กันยับยับครับผม
แม่งดีที่ดีมาก นะ
เฮ้ยต้นเขามากับเราจริงไหมเนี่ยต้น
เดี๋ยวเดินเกมแก๊งมั้งเพราะว่าอีกที
อ๋อ
มันไม่อยู่เลยอย่างที่เห็นเนี่ยตอนแรกโคนอสมากับวอลไฮลี่เสร็จแล้วเขาโดนเรานวดไปใช่ไหมแล้วก็เขาก็ทิ้งไปวิ่งแก๊งไปลมมิ่งแทน
อืม ส่วนเราผมเกมนี้นะฮะ เริ่มเมื่อยแล้วต้นว่าต้องจบเร็วๆหน่อยละ
นี่ถือถือไม้ใช่ไหม
<laughs> ยังไม่มีขาตั้งนะผมวันนี้เออเออเออถ้าสมมติว่า supporter เพิ่มเพิ่มอีกสักคนสองคนนะได้ได้ขาตั้งอยู่นะ เออ support ใน YouTube ของเรานะผมก็ตอนนี้ยังคงรอทุกคนที่คอยสนับสนุนพวกเราอยู่นะผมแล้วก็อยากจะขอบคุณคนใหม่ๆด้วยที่เข้ามารวมถึงคนเก่าๆที่ยังอยู่ด้วยนะขอบคุณที่สองเดือนแล้วนะผมอยู่ด้วยกันมาครับ อาจจะไม่เยอะเท่าเพจอื่นๆหรือว่าเท่า YouTube ช่องใหญ่ๆอื่นๆนะผมแต่ว่าพวกเราก็เออสัญญาว่าจะพยายามอยู่ต่อนะฮะถ้าอยู่แค่นี้ผม <laughs> รอเล่นรอเล่นยังไงก็อยู่ครับผมยังไงก็ไม่ได้ไปไหนแล้วฮะ ก็ขอบคุณที่สนับสนุนกันก็แล้วกันครับ เดี๋ยวเงินส่วนหนึ่งก็จะเอาไปซื้อเออขาตั้งไมค์ให้ผม เอาอย่างนี้ไม่ต้นกูลองเดินไปที่อื่นแล้วพากใช่ไหมแต่ไปห้องน้ำแล้วจะกูมาอย่างเงี้ยแบบเออพาไปได้นะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่การ
ไม่หลุดใช่ไหม
เลยไหววะเพื่อนเอ้ย
พาก ฝั่งล่างนะฮะ และผมจะพาทุกคนไปดูการพากแบบหันหลังนะฮะ <laughs> สถานการณ์ไม่ค่อยสู้ดีครับผมและอีกทีหนึ่งเป็นโครนอสด้วยไงถ้าตัวอย่างโครนอสเกิดเนี่ยแม่งจะแบบเล่นยากมากนะคุณผู้ชมฮะ กลับที่ไหนล่ะครับผมบอกแคลรี่ตึงขาไว้ก่อนตรึงตึงขาไว้ก่อนแล้วทุบ ต้องรอเชนต้องตกโอ้โหได้แค่สองทีว่ะแล้วมันสู้คนนะผมแล้วโอ้โหมาแล้วผมแล้ววับอย่างรวดเร็วทันใจแล้วเรา แล้วเราก็ควมกันแต่วิสเลก็มาเติมผมเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วยิงให้ด้วยนี่เราใครบอกเราผมว่าแล้วไงใครแคร์มึงยังไงล่ะผมผมไม่สนใจผมไม่สนใจนะผมเป็นไงล่ะครับ แล้วกูได้อะไรไหมเนี่ยต้นถามจริงฮะ ได้มาสองคิวคุ้มไหม
เออ ได้อยู่ได้ตังค์ได้ตังค์เยอะอยู่นะเมื่อกี้ได้สองตัวใช่ไหม
เออ เฮ้ย skill พี่โจหน่อยต้น
เออ skill
มึงขออธิบายเลยไป
อ่ะ ก็เอาเอา skill หนึ่งก่อนแล้วกันนะก็เป็น skill heal ใช่ไหมเปลี่ยนได้เป็น heal กับทำ damage เนาะสองอันอ่า skill สองเป็น skill ที่มันจะไล่ skill มันจะเร็วขึ้น ไล่ skill เร็วขึ้นทะลุ creep skill สามก็เออเห็นสะเก็ดถ้ามันถ้ามันจะมีสะเก็ดสะเก็ดออกมาอ่าเวลาจะอะไรก็ตามนะครับผม
อ่า
ulti ก็เป็นการตั้งเสาแบบนี้แหละก็เหมือน skill skill หนึ่งของเราเลย
อืมก็คือทำอะไรมาก็จะมีเสาว่างั้นเถอะ
ประมาณนี้
เอาแล้วครับผมจะเย็บแตกสองฮะ สงสัยเราต้องไปด้วยแล้วมั้งหรือว่าเราต้องฟาร์มวะ
เดี๋ยวอีกนิดนึงจะไปแล้วเดี๋ยวจะบวกแล้ว
เอาจริงเลยไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่แล้วผมดูทีมเรานี่ปั่นเป็นลูกข่างตอนนี้ผมซักอบแห้งฮะ พี่โจกูซักอบแห้งวะ
โอ้ย
<laughs>
อีกากูสุดยอดโปรเฟตกูสุดยอด
เริ่มแยกแล้วครับผม เริ่มแยกแล้วตอนนี้เริ่มแยกแล้ว
เลือดเต็มอยู่กลาง
เพิ่งมาเห็นว่าอีกาก็ไม่ต่างจากกูเลย ไม่ต่างกันเลย
ทำไมวะ
สกอร์ศูนย์ศูนย์ศูนย์หนักกว่ากูอีก <laughs> พี่แกเล่น
เฮ้ยใจเย็นๆเนี่ยโห
เอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เออค่อยๆดิ เราก็อยู่อย่างปีกวิเวกไง
ต้องบวกว่ะไม่ไม่ได้ว่ะปีกนานเกินไม่
ต้องต้องต้องเราไปเราต้องไปด้วยจริงๆ
ไหวมาละ
ถ้าเราไม่ไปอาจจะแย่เองนะผมเกมนี้ครับชนะไหมต้นกูถามจริงเถอะจากใจเลย
โอ้โหยากเลยสิบสองต่อหกทีมเขานำอยู่ก็เอาให้ตีเสมอก่อนแล้วกันนะชนะไม่ชนะเดี๋ยวมาดู
แล้ว carry เราแม่งเยอะด้วย
โอ้โหวิลเล
โอ้โห อันนั้นซูมหรือว่า <laughs> นิวเคลียร์ลงวะน่ะ นึกว่านิวเคลียร์ลง ทุบกันไปก่อนนะผมทุบกันไปก่อนนะวันนี้เรา deny ป้อมนะฮะ เราคือ hard carry ไว้ต้น มึงต้องเกิดเผื่อแผ่เพื่อนๆที่อยู่ในทีมเราด้วยเว้ย จริงๆ โอ้โหสถานการณ์ตอนนี้
ว่าย้ายถิ่นฐานไปด้านบนดีกว่าตอนเหนือน่าจะง่ายกว่าเพราะตรงกลางเนี่ย
เออ ไม่แล้วเรา combo เนี่ย combo ยังไง
แตกแล้วตรงนั้น เฮ้ย
โอ้โห
อ๋อ โอ้ ไม่เป็นไรปล่อยมันไปปล่อยมันไป
ที่มึงจะ combo มึงจะทำอะไรต้นยังไง
คอมโบอ่ะก็คือจังหวะ fight เนี่ยจะมีจะมีเราเนี่ยที่สามารถบวกเป็นแนวหน้าได้ใช่ไหมแล้วมี artesia คอย heal หลังและอีกอย่างนึง artesia สามารถออกคาถาฟ้าได้ ต้องบอกข้อดีของของคทาฟ้า Berserker ก่อนนะ ถ้าเขาอัพให้ใช่ไหมเลือดใครที่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กระตุกทีเดียวตายเลย skill หนึ่งเหมือน Legionnaire สับอะแต่อันเนี้ยนับเป็นเปอร์เซ็นต์จาก
อ่า
Legionnaire ที่แบบ หกร้อย damage ใช่ไหมแต่เนี้ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับผมแล้วรี skill reset skill ใหม่ด้วยกระตุกได้ไม่ยั้ง
อ่า
ลองนึกสภาพกระตุกรัวๆแล้วเลือด heal เต็มตลอดเวลาดิ น่าจะบันเทิงนะ
อืมเออใช่เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้ เอาเอาป้อมหน่อยแล้วกันเอาชนะนะต้นขอร้องละเกมนี้ต้องชนะแล้วครับผม เกมแรกของเราครับผมเกมแรกของวันกำลังใส่ใส่กันโอ้โหวิ่งกันจาละวันมาแล้วนี่ผมเลือกเขาตอนนี้แล้วมาแล้วผมเราอันติแล้วผมโอ้โหดูทุบทุบสองทีแล้วดูครับผมกูไม่สนใจใครทั้งสิ้นวิ่งมาทุบโอ้โหหน้าสั่นแล้ววาร์ปกลับบ้านเลยครับผม ไปแล้วครับผมไปคนเดียวครับโอ้โดนตาตันพอดีทุบนุติเอาเก็บไปได้ด้วยผมแล้วดูครับผมเป็นการปิดเปิดหน้ากากแล้วเก็บไปได้หนึ่งตัวแล้วมี artesia ฮิวด้านหลังโอ้โหดูครับไม่ตายฮะ โอ้ โดนโอ้โหอะไรนั่นน่ะใครใครกลับไม่ได้วะเนี่ย
เมื่อกี้คุณโจเข้ามาแบบลึกมากขอบคุณมากขอบคุณมากผมไม่เมื่อกี้รอดคุณโจเนี่ย
โอ้โห
ไอเราก็สับสับเละเลยไม่ใช่สับหน้ากากเละเลย สับสามรอบอ่ะโอ้โหเวลามาแย่งฟาร์มอีก
เกือบแย่นะ ใช้ได้วะใช้ได้
กลับบ้านเติมเลือดกันก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยไปไฟท์ใหม่
เอาว่ะเล่นแรงสูงเลยนะถ้ามีพี่โจถ้ามีแบบว่าอย่างนี้คือเราเอาจริงเลยคือถ้าสมมติว่าเรากดมาคนเดียวมันจะเป็นอะไรที่เล่นยากครับผมเพราะเราไม่รู้ว่าศัตรูแบบ ไม่ใช่ศัตรูอะทีมกูเองเอาง่ายๆครับผม ทีมเราเองเนี่ยแหละครับผมศัตรูเบอร์หนึ่งนะฮะ เพราะเราไม่รู้เลยว่าเขาจะอินดี้หรือว่าเขาจะแบบ ชอบปีกวิเวกให้ชอบแบบธุดงค์ในป่าหรือว่าชอบแบบ สดๆไม่เกี่ยว
บอกแล้วเลย
อะไรของมันไม่ได้เหมือนได้ยินกูเลยเนี่ย <laughs> ไปครับ
เดี๋ยวให้คุณโจออกคาถาฟ้าให้เลยดีกว่าน่าจะได้ไฟท์กันยาวๆ
เล่นเครื่องเหรอชอบเล่นเครื่องเหรอเล่นกลางนี่
กลางนะตรงกลาง
เล่นกลางนี่น่ากลัวนะเอาจริงอ่ะ โห ว่ามึงไปฟาร์มมาเดี๋ยวต้น
โอ้โหเล่นยากเนาะรู้สึกแบบว่าทีมเราไม่ค่อย
ใช่
อีก
ไม่เอื้ออำนวยเลย
ตอนนี้เหมือนเหมือนอารมณ์แบบอีกาเลย เอ่อศูนย์สองศูนย์
เออเหมือนมึงไม่มีไม่มีบทบาทอะไรเลยอ่ะ
เขาไม่ค่อย ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นไฟท์กันนานนะแต่ว่าสรุปแล้วคือที่ไฟท์เหมือนจะเสียเปรียบหมดเลยจนไม่มี
คือ
assist แล้วก็ไม่มี
ใช่ใช่ เราด้วยนะจริงอ่ะเราเองก็ถามว่าตอนนี้ต้องต้องหนีฟาร์มก่อนนะผมอาจจะต้อง เลิกตีเขาก่อนนะผมเลิกเลิกทะเลาะวิวาทกับเขาก่อนนะฮะ เพราะเดี๋ยวเข้าปกครองก็จะ
ขึ้นในนี้มาเลยนะเว้ย
ใช่
บา นี่ขึ้นบาเรียไอดอลมาไฟเลยนะไม่ไม่อยากฟาร์มเท่าไหร่เลยเกมเนี้ยเพราะว่าอีกทีมเป็นโคนอสขึ้นชื่อว่าโคนอส
เออ
ยิ่งเลดคือโหดยิ่งโหดคือโหดสุดในเกมแล้วแหละฮีโร่ตัวนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่ นี่ครับผมใส่สวอลไปหนึ่งทีครับผมใส่สบงแล้วส่งพลังแน่มาเด้า มาเด้าว่ะ เราก็เด้าคืนเดี๋ยวผมจังไดก็บรรลุนะครับผมมาดิครับ ระวังระวังนะอุ้ยหนึ่งเมชหนึ่งเมช แล้วมาแล้วผมนี่ครับวิสเลบิงเปิดแล้วยิงให้ด้วยผมแล้วกระตุกฟินนี่ผมกระตุกไปหนึ่งทีแล้วสวยผมวิสเลโดนห้าวิไปผมแล้วเราไล่ครับผมทุบเวชั่นแฮกเราแฮกหนีไม่ได้ครับผมมี artesia คอยปั่นนะผมซักอบรีดครับผมซักอบแห้งอันนี้อบแห้งแล้วอบแห้งแล้วเปลี่ยนเสาวันนี้ผมโอ้โหดูการฮิวผมเพื่อเราแบบเอากลายเป็นทีได้เปรียบเลยตอนนี้แล้วรอกระตุกเชนทุบหนึ่งทีผมหายฮะ นี่คอมโบแม่งโกงจริงนะ
แล้ว ก็คือเลือดเราจะหมดก็เติม
ยังไม่ได้เห็นเลยนะ เออ
เอาว่ะ เกมเร็วว่ะ ขึ้น Barrack เลยแล้วกันเล็ก
เออขึ้นไปอย่างนั้นแล้วกัน
แต่เสียเปรียบ ได้เปรียบเฉยว่ะ เพราะ artesia heal เลยนั่นแหละ
เราต้อง เออ เราต้องยัดเยียดแล้วจริง ยัดเยียดบาแดกให้เขาเลยครับผม เดี๋ยวโคนอสมันจะไม่กลับมาเลยหรือไงให้มันรู้ไปดิอ่ะมึงฟาร์มไปดิโคนอสมึงอยากฟาร์มมึงฟาร์มไปเลยเพื่อน มึงอยากฟาร์มเท่านั้นมึงฟาร์มไปเลยเพื่อน ฟาร์มถึงพรุ่งนี้เลยเพื่อนบาแดกมึงแตกนะครับเพื่อนเราก็ไม่มีกลับผมบอกไว้ก่อนนะว่าตีตั๋วมาเที่ยวเดียวนะครับผม ตอนนี้ผมจะเชื่อคำเมียทำไมวะ
คือ คือต้นเกมอะ เราขอรีไปว่า เรากะจะแบบเล่นเกมใหม่ ใช่ไหม เพราะว่าทีมเราไม่พร้อม
อืม
เขาบอกว่า ไม่เท่าไร เราก็ เออ บอกว่ารีได้ไหมครับ บอกว่าเมียตามไปนอน อีกทีมแม่งบอกว่า ไอ้ทีมเดี๋ยว เดี๋ยวกูแคปให้ดู
<laughs>
แคปให้ดู
เอาแล้วเอาแล้วแตกกันดูนี้นะผมแล้วจัดโชว์โอ้โหน็อตโดมสวยเหลือเราแล้วผมเนี้ยแล้วปิดเปิดหน้ากากแล้วเก็บไปหนึ่งก่อนแล้วเก็บสองผมโอ้โหบาแหลกแตกตั้งแต่เจ็ด เจ็ดสิบนาทีแรกครับผมโอ้โห ดูโคนอตเอ้ยขออภัยดูฟิน เฮ้ยเอาไปแหลกให้แตกก่อนไหมตอนแหลกให้แตกก่อนไหม
แตกเอาให้แตกเอาให้แตก
เออ
มันเป็น <unintelligible> เพื่อนเอาให้แตก
ต้องเอาให้แตกแล้วจริงเอาให้คุ้มก่อนนะจริงสมาคมต่อต้านอำนาจเมียว่ะ
ตอนที่กูขอรีอะ
อ๋อนี่นี่กูเลื่อนขึ้นไปเองน่าจะเจอปะ ไม่เจอปะ
น่าจะ เจอมึงเข้ามาช้าหน่อย
เขาเขาเขาว่าไง
เขาบอกว่า ก็คือตอนที่กูบอกว่าขอรีหน่อย เออ บอกว่าเมียตาม เมียตาม กูก็บอกแค่นี้เขาบอกว่า
กลางต่อเลย
สมาคมต่อต้านอำนาจเมีย แล้วก็ไม่กดรีให้
เรามากันในภาคที่สองครับผมตอนนี้ครับผมคอมโบมหาปลัยของเรานะผมดูครับผมผู้ชมรอดูเองแล้วกันความจริงอ่ะ
ดูในคลิป
สองคนก็พอแล้วจริงนะ
ต้องบอกว่าอีกาก็ heal ได้นี่หว่า skill สอง
เออแต่มันฮิวไม่ค่อยแรงไง artesia มันแรงกว่าไง โหดูว่าผมยืนเป็น back ให้เรานะฮะ ถ้ารู้ว่า
นี่ขนาดโดนแบบว่า
ใช่
นะ โอ้ เวลากูนี่มันเลย ไม่ต้องกลัวนะไม่มีคลิปก็ตีได้นะทุกคน
เออดิใช่ ใช่ใช่ใช่ถ้ามึงรู้ว่าเออพ่อกูใหญ่ขนาดไหนจะไม่ทำนี้นะผมรู้ว่าพ่อกูเป็นใคร
อะไรวะ
ถ้าถ้ารู้แล้วบอกด้วยตอนนี้เราหาพ่อไม่เจอเลย
เขาเป็น
จะร้องไห้แล้วเนี่ยออกคดีเด็ดทุกวันเลยล้อเล่นนะผมล้อเล่นฮะ ใส่ปะล่ะคุยต่อปะล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอคลิปก่อน
มึงก็กวนตีนเขาไปเที่ยววิสเลบิงเปิดแล้วตันไปหนึ่งทีครับผม
โอ้ยมึงไปไหน
ตันไปสามไม่ต้องจัดแล้วล่ะโอ้โหโคดอนมาครับผมแล้วเขาทุบเราผมนี้อาทิเซียบินยิวยับยับกูต้องไม่ตายกูต้องไม่ตายโอ้โหแล้วกูหายผมหายคนแรกเลยครับผมที่หายแล้วการบวกครั้งนี้ครับผม จบลงด้วยการ
ถอยเลยถอยเลยสู้ไม่ไหวแล้ว
โอ้โห ย่อยยับว่ะ มาครับผมนี่คือการเอา คอมโบที่โหดที่สุดในโลกครับผม ไปถล่มศัตรูที่โหดที่สุดในโลกเหมือนกัน เออเอาจริงนะเออไอไอที่โหดนี่คือแม่งโคนอสไง
รอเลยรอเลย
น่ากลัวตรงนี้แหละครับผม
เออใช่
มันต้องจบแล้วต้น ดูคุณผู้ชมดูครับมาครับผมทีมเรามาแล้วถือดอกมงดอกไม้มาตอนนี้
มา
ไม่เหี่ยวไม่เฉาครับผมตอนนี้ต้องฆ่าขึ้นบาแหลกให้จบจบไปครับ
เดี๋ยวนี้ตอนนี้ยังไม่มีคาถาฟ้านะคือขาดอีกพันหนึ่งอ่ะ artesia ได้จะเล่นสนุกอยู่แต่ว่าเราขึ้นไปเลยเพราะมีโทเค็น
ใช่ใช่เออได้โทเค็นมาแล้ว แปลคองแอบเอาแอบเอาคองมาเมื่อกี้นะผมแซบคองมาแล้วผม เห็นด้านหลังนี่โคตรจะเยอะเลยครับ คีปนะครับผมไม่ใช่อะไรมันเปิดแล้วโอ้โหแล้ววิสเลหายก่อนแล้วโอ้โหไม่หวั่นไม่ไหวไม่หวั่นไม่หวั่นมามาถูผมเปิดก่อนเลยเพนสเลนแล้วมีการอันติมาผมแล้วโดนโบคลี่ห้าวิไปผมเพื่อนของเราฮะอย่างอมราเราแนวหน้าผมตอนนี้ครับ
เอาดิ โอ้
โอ้โห แนวหน้าผมวันนี้ต้องถอยออกมาก่อนเพราะว่า โอ้โห เกือบโดนจับคนช้าหนึ่งนายเหมือนกันนะผม วิสเลเราหายไปกับตาผมภายในคอมโบเดียวนะเมื่อกี้ส่วนโครนอสอยู่ด้านบนนะคุณผู้ชมฮะตอนนี้ ไม่สนใดๆครับผมอมราบอกกูก็กล้ามเนื้ออยู่อะ ทีมกล้ามเนื้อผมทีมกล้ามเนื้ออีสปอร์ตตอนนี้ เอาเดี๋ย กล้ามเนื้อไม่พอแล้วมีสายฮิวให้ด้วยผมสองฮิวแล้วจริงๆอะมีโปรเป็ดที่ฮิวได้ด้วยนะคุณผู้ชมตัวเราเองก็ฮิวได้ครับผม
วิลเล่รีบรับมาวิลเล่ เร็วๆเลยของจะหมด
เอาวะ วิเลสกำลังตามตามวิสเลมาแล้วผม แล้วขึ้นเลยฮะโอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวด้านหลัง
หลังเข้าเห็นวิลเล่
เดี๋ยวด้านหลังมาด้านหลังมา ด้าน
วิลเล่
วิเลไม่
หลังมาจ้า
ทำ
เสกวะ
เอเป็น
อะไรเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
วิเลไม่ <laughs> วิเลเขางงอยู่
เฮ้ยร้อนแล้วเว้ยเฮ้ยร้อนแล้วเว้ย
ตีแล้วตีแล้วคุณโจตีแล้วนะ
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเอาใหม่
ฮิวกูหน่อยฮิวกูหน่อย
รอด้านหลังครับผมรอหลังป้อมตอนนี้
โอ้โหเขามีกระดาฟ้ากันหมดแล้วเว้ย
ใช่ไอพวกเออไอพวก ไอเด็กเนี่ยต้องระวังนะ โอ้ขึ้นแล้วผมนี่ครับขึ้นเป็นเหลาบาแหลกครับผมก็ไหลเบาเหลาบาแหลก ซูมอีกแล้ว ชิบหายแล้วกูจะตายได้เลยว่ะ ผมกูจะอ่อนแอขนาดนี้ไม่ได้นะต้นต้นกูอ่อนแอขนาดนี้ไม่ได้นะแล้วเสียโทเค็นแล้วผมนี่ครับ เรียบร้อยอมราก็เสียชีวิตไปครับผม ด้านหลังก็กำลังจะมาผมแล้วโคนอสมาจริงๆด้วยครับผม นี่ครับผมแล้วตายใครตายไม่รู้แต่โคนอสต้องตายผมแล้วยิงจัดจัดโคนอสไปก่อนแล้วทุบหน้าสั่นไปสองผมแล้วสั่นไปสามครับตอนนี้และแล้วครับเหลือสองตัวท้ายเอามึงว้าไปตรงนี้ละเพื่อนมึงไม่ใช่โอ้โห แรงชิบหายไววอดวัดชิบหายไวป่วงดูดูดูโอ้ วัดคิวอีกตัวเดียวนั้นอีกตัวเดียวเพชรเลนมึงเด็กมาไหนโอ้โห
ปืนกระจุยกระจายเลยว่ะเล็ก
โอ้โหมันเกิน
สาม
เมื่อสักครู่ได้ เห็นกันแล้วนะครับผมกับความพ่ายแพ้และพังพินาศนะฮะตอนนี้ ใกล้แพ้แล้วครับ เริ่มขึ้นไม่ไหวแล้วนะจริงถ้าสมมติว่าทางที่สองไม่มาภายใน ตอนนี้
เนี่ยไฟเนี่ย
เนี่ยไฟเนี้ย
ถ้าไฟนี้ไม่มาเนี่ย
แพ้ครับ
ใช่ถ้าโวคาลี่อัพมาให้โคนอสได้ก็เหนื่อยอยู่อีกอะ
ใช่
นี่เอาเบดเมลมาเลยนะเพราะทีม damage แรงมากเมื่อกี้โดนแบบรัวอึกอักอึกอักบอกเลยอึกอักอึกอักอันนี้รับเลย
เออ
ยังไม่มีคนออกสเปกเตอร์
เพราะเลือดเราเยอะอยู่แล้ว
ใช่
ให้เลยนะเนี่ย
นี่แหละไฟเนี่ยรู้เรื่องครับผม เอาครับ ส่วนส่วนความหัวร้อนอันนั้นคือเอออันนั้นคือตัวอย่างในที่ดีไม่ดีนะผมก็ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะ
<laughs>
เขาหัวร้อนนะผมผมไม่เกี่ยวนะ
ไม่ได้หัวร้อนเมื่อกี้ตะโกนเรียกเขาเขาไม่ได้ยิน
อ๋อ เออ เออมาแพ้หนึ่งแล้ว นี่ไอไอรถจอดนี่แม่งมีผลมากเลยจริง มึงจะอะไรมึงเด็กมาไหนแล้วคุณคุณรุนแรงด้วยนะเป็นคนรุนแรงเป็นคนหัวรุนแรงหูมีการเบดเนลวิ่งไล่เบดเนลวิ่งไล่ทีมตัวปลอมยิงอยู่ผมแล้วไล่เพื่อนไล่เพื่อนไปด้านหลังก่อนท่านส่วนเราครับผมตีบาแดกนะตอนนี้ พวกนั้นไปด้านหลังแล้วเราก็สบายใจหน่อยแล้วโครสเปิดโดมประกรณ์รับโอ้โหวิสเลทุบสวยวันนี้ครับผมเฮกสวยฮะช็อตนี้ฮะ แล้วตันไปหนึ่งทีแต่ว่าโคนอสเขามีทั้งเฮดครับผมตัวทองมึงตัวทองโอ้ล่วงครับผมตัวทองไม่ได้กันไอ้นี่นี่หว่ากัน damage นี่หว่ากันได้แค่เออ skill ครับผมตอนนี้ทุบบาแดกรอบอีกรอบหนึ่ง มึงอะไรกูตั้งหนาถามหน่อยดิ โอ้โห วิสเลยังคงหลงเหลือผมตอนนี้
วิเลเข้าแล้ววิเลเข้าอีกแล้ว
ตันสวย
วิเลกูเข้าอีกแล้ว
มาอีกแล้วผมนี่ครับกระตุกหนึ่งทีเฮ้ยแล้วมีคาถาฟ้ามาแล้วนะผมตัวไหนก็ตามที่กระตุกเหลือเลือดน้อยกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์นี่ทุบได้ก็สั่นสั่นหายผมสั่นแล้ว skill cooldown นะแต่
สวยกลางเลย
ไม่เหลือ mana แล้วฮะ
โอ้โห mana หมดว่ะจริงๆ artesia ตั้งเสาได้นะถ้าเป็นแบบทำ damage อะ mana จะเด้งเนี่ยถ้ายืนข้างเสาแต่ว่าหมดแล้ว
อ๋อ
เนี่ยเรากด ulti ตีบ้านนี่แหละทุกคนทีละหกร้อยดูเลือดป้อมเลย
อ๋อ เออดิหกร้อยเก้ายี่สิบเก้าอ่ะ
หายไปพ่อนะ
โอ้โหโอ้โห หาย หายยับไปกับตา สมาคมต่อต้านอำนาจเมียวะ <laughs>
<laughs>
เรียบร้อยสามทางครับผม
เนี่ย ๆเห็นว่า มาเด้งเนี่ย
โอ้โห
ยังไวเด้ง เด้งแบบโกงมากทุกคน เหมือนยูนบออะ เนี่ยบวกต่อได้อีกแล้ว
เออ
จะเอาอีก จะเอาอีกกี่รอบอะ บอกเลยได้ จะเอาคืนนี้จะเอากี่ครั้งไง ต้องถาม
เออ ลุยต่อดิลุยต่อดิ
จะเอากี่ครั้ง เฮ้ย รอ รอเลย เดี๋ยวบวกเลย เดี๋ยวบวก
สามสองหนึ่งแล้วเนี่ย ก็มาเดี๋ยวผมวิสเลเราบิงไปแต่ว่ากลับมาก่อนนะผมเบรกไว้ก่อนหนึ่งจังหวะครับผม
โอ้ โอ้ ย
ไม่ต้องรอแบบวินเลเสกเขาไม่ เขาไม่เสกเขามี พี เค มีเดสเปียร์
อีกฝ่ายหนึ่งก็
เพราะถ้าเราเข้าไปเองอ่ะ โคนอสเขาจะกด บี เค บี วิ่ง
อ๋อ เราก็ไม่ได้สนนะผมตอนนี้ครับเราทุบกันแบบทุบกันแบบมันๆทุบแบบไม่หยุดยั้งเนี่ยผมดูพายเรือเลือดต่ำกว่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์กูกระตุกตายหมดแล้วตอนนี้สองครับผมสองแล้วมาเดี๋ยวมึงมาเดี๋ยวเฮ้ยเนี่ยผมเพื่อนฮิวให้ฮะตอนนี้ปั่นปั่นเป็นลูกข่างฮะ พร้อมพร้อมพร้อมเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะตายเพื่อนจะตายทำไงเพื่อนจะตายทำไง บอกมานะบอกว่าเสาหมดแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวเสามีอยู่ เสามีอยู่ โอ้โห ตบคาบอร์ดวะล่ะ ขนาด
เออ
คาบอร์ดเลยดีกว่ามา รอรอรอตั้งเสา
เฮ้ยแต่มันโกงจริงว่ะ
มีคนนอตอยู่ดีนะต้องให้เลจับอ่ะเออ
มานาไม่พอ
โอ้โหดูดิถ้าไม่ต้องทำอะไรเลยเลยกระตุกไปอย่างเงี้ยก็ดึงเชือก
เอาเลยเอาเลย
ห้าวิครับผม โดนไปเน้นๆมึงสนุกกันอยู่สองคนมั้ยเนี่ย คาบอดเนีย
โอ้โห
อ้าวพลาดแล้ว
บโคนอตโดม
ทุบเรา โอ้โห เลือดไม่ลดอะ
งามไส้
เลือดไม่
ดูเลือดครับผม
เลือดไม่ลดฮะ
ลดนะครับเดี๋ยว
ดูเลือดไม่ลดอะครับ
เลือดไม่ลดมีบอก
คาบอดไปแล้วครับผมโอ้โหมันอยู่คนเดียวเดี๋ยวทุบดอกไม่รอแล้วทุบดอกทุบดอกโอ้โหบอลแหลกแตกป้อมแตกแหกแหลกสลาย แฮตทริกไป โอ้โห มึงยังไม่หยุดอีกต้นไอตัวนั้นออกมาแล้วต้นมึงยังไม่หยุดเดี๋ยวต้นมึงหยุดต้นไม่หยุดโอ้โหพอคิวไอ้นาเดชั่นเออ เอาเป็นว่ายี่สิบเอ็ดคิวตายห้าแอสซิสต์อีกแปดครับผม สำหรับเกมนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสู้สลายบ๊ายบาย
อยากดูตัวไหนเดี๋ยวจัดให้ สตรีมสดทุกวัน สามทุ่มที่เพจแล้วแต่ต้นนะครับ เตรียมน้ำเตรียมป๊อปคอร์นแล้วไปมันส์กันได้เลย